เพื่อนๆคงเคยเจอปัญหาชิ้นส่วนรถพลาสติกสีดำบางส่วนมีสภาพเป็นสีหงอกขาวไม่ดำสนิทอย่างพลาสติกใหม่ การใช้น้ำยาเช็ดพลาสติกที่ฟื้นฟูพลาสติกเป็นสีดำกับพลาสติกที่มีอายุการใช้งานค่อนข้างนานก็ไม่อาจใช้น้ำยาสำหรับเช็ดยางดำแก้ปัญหานี้ได้ วันนี้จะมานำเสนอการพ่นสีพลาสติกสีดำด้าน ซึ่งเป็นสีสำหรับพ่นพลาสติกโดยเฉพาะสามารถทำให้พลาสติกที่มีสภาพเก่าคืนสภาพเป็นพลาสติกใหม่ได้ไปดูกันนะครับว่ามีวิธีการทำอย่างไรบ้างไปติดตามกันครับ สำหรับการพ่นสีชิ้นงานที่เป็นพลาสติกสีดำก็สำคัญในการเตรียมชิ้นงานมาเป็นอันดับหนึ่งต้องทำความสะอาดชิ้นงานให้ปราศจากคราบสกปรกหรือคราบไขมัน อย่างชิ้นงานตัวนี้เดิมทีเคยเคลือบน้ำยาทายางดำก็จะทำให้การพ่นมีอุปสรรคเพราะว่าการยึดเกาะของสีจะลดประสิทธิภาพลงก็ต้องมีการแก้ไขชิ้นงานขัดผิวหน้าให้สะอาดจึงสามารถพ่นสีได้ทำให้สีติดชิ้นงานได้ยืนยาวกว่าก็ลองไปทำกันดูนะครับการพ่นสีจริงๆก็ไม่ได้ยากหรอกแต่ว่ายากตรงการเตรียมชิ้นงานมากกว่าก็ไปหาซื้อผลิตภัณฑ์สีสำหรับพ่นพลาสติกโดยตรงได้ตามเว็บไซต์ออนไลน์ซึ่งราคาที่ซื้อมาเนี่ยก็ตกกระป๋องละสามร้อยยี่สิบบาทลองพิจารณาดูกันนะครับว่าจะทำสีหรือว่าจะซื้อชิ้นส่วนอะไหล่ใหม่